พร้อม พร้อม สภานักเรียน โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย สวัสดีค่ะ
สามสี่
โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย ต้องเกิดไกลในด้านการศึกษา บ้านปลาล้านเป็นชื่อเก่าแต่นานมา ปัจจุบันพัฒนาก้าวไกล น้ำมือเหลืองฟูเฟืองดังน้ำผา ชาฉลาดวิชาการกว่าใครๆด้านดนตรีกีฬาไม่เว้นหรอกใคร รักษาวินัยยึดมั่นกตัญญู
ที่มาของสภานักเรียน โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย มีภารกิจในการปลูกฝังหลักประชาธิปไตยให้กับนักเรียน โดยได้ยึดหลักการปฏิบัติจริง ในรูปแบบการเลือกตั้งสมาชิกสภานักเรียนและคณะกรรมการสภานักเรียน โครงสร้างการบริหารสภานักเรียนประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานทั่วไป งานส่งเสริมประชาธิปไตย และสภานักเรียน องค์ประกอบของสภานักเรียนมี สาม ส่วนดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ประธานนักเรียนซึ่งมาจากการเลือกตั้ง หนึ่ง คน ส่วนที่ สอง รองประธานนักเรียน สี่ คน ส่วนที่ สาม คณะกรรมการสภานักเรียน ซึ่งมาจากการแต่งตั้งห้องเรียนละ สอง คน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมทั้งสิ้น สิบสาม ห้อง ยี่สิบหก คน ดังนั้นสมาชิกสภานักเรียนจะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนค่ะ
บทบาทและหน้าที่ของสภานักเรียน หนึ่ง ประชุมวางแผนงานโครงการที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียน หรือได้รับการเสนอโดยสมาชิกสภานักเรียน ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม สอง เสนอแผนงานโครงการของสภานักเรียน ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนพิจารณาดำเนินการ สาม ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับการแต่งตั้งจากโรงเรียน สี่ รายงานผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียนต่อผู้อำนวยการโรงเรียนปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง ห้า ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการและครูที่ปรึกษาค่ะ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยที่สภานักเรียนได้ดำเนินการมีหนึ่งโครงการหลักและห้าโครงงานคุณธรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการเลือกตั้งสภานักเรียน เมื่อสภานักเรียนชุดเก่าหมดวาระลง จะมีกระบวนการสรรหาผู้มาดำรงตำแหน่งประธานสภานักเรียนคนใหม่ โดยจัดการเลือกตั้งตามระเบียบสภานักเรียน โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย และมีห้าโครงงานคุณธรรมร่วมกันสร้างคนดีให้กับบ้านเมืองประกอบด้วย หนึ่ง
จิตอาสาหน้าอำเภอ
สอง
รู้เก็บ รู้แยก แลกไอศครีม
สาม
ค้นฟ้า คว้าดาว
สี่
กินถูกที่ ทิ้งถูกทาง
ห้า
น้องพี่จัดวินัยรถรับส่งปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า
นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ที่ส่งเสริมประชาธิปไตยในสามด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านคารวะธรรม ทางสภานักเรียนของเราได้จัดทำและได้เข้าร่วมโครงงานด้านคารวะธรรม เช่น กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทายกัน ส่งเสริมให้นักเรียนเคารพผู้อาวุโสกว่า สอง ด้านปัญญาธรรม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ ความสามารถในด้านสติปัญญา นำความรู้ความสามารถที่ได้ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่ กิจกรรมพิธีกรน้อย เนื่องในวันภาษาไทย วันวิทยาศาสตร์ วันไหว้ครู กีฬาสี สาม ด้านสามัคคีธรรม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ความร่วมมือในการทำงาน โดยเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ได้แก่ กิจกรรมทำความสะอาดตามบริเวณรับผิดชอบ ตามสายตาของตนเอง จากชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
คารวะธรรม ปัญญาธรรม สามัคคีธรรม นำอพยพัฒนา ปลูกฝังคุณธรรมจริยา ด้วยสภานักเรียน
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตอาสา และมีส่วนร่วมกับทางโรงเรียน เช่น กิจกรรมโครงงานจิตอาสาหน้าอำเภอ ได้ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตอาสา รู้จักทำงานช่วยชุมชนและสังคม อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับงานด้านต่างๆ ของโรงเรียน เช่น กิจกรรมจิตอาสาจราจร กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมค่ายส่งเสริมยุวชนคนคุณธรรมครับ
จากโครงงานและกิจกรรมต่างๆ ที่กล่าวมานั้น ประโยชน์ที่ได้รับมีดังนี้ หนึ่ง ได้รับความรู้และตระหนักถึงคุณค่าของประชาธิปไตย สอง เห็นคุณค่าในการเป็นผู้มีจิตสาธารณะ และคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง สาม มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
เมื่อในการดำเนินงานโครงงานกิจกรรมต่างๆ ได้เสร็จลงเรียบร้อยแล้ว จะมีการรายงานผลการดำเนินงานเสนอท่านผู้อำนวยการโรงเรียนให้ทราบทุกครั้ง และสภานักเรียนจะประชุมเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อปรึกษาหารือและหาแนวทางในการพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปครับ
โรงเรียนของพวกเราจะมีการประเมินหลังทำกิจกรรมทุกครั้ง เรียกว่า
After Action Review
หรือ เอ เอ อาร์ เพื่อทบทวนการทำงานครั้งที่แล้ว และวางแผนการทำงานครั้งถัดไปครับ
นอกจากนี้สภานักเรียน โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย ยังได้มีส่วนร่วมสร้างเครือข่ายกับองค์กรสภานักเรียน และเครือข่ายภายนอก โดยทำการบันทึกข้อตกลงร่วมมือกับโรงเรียนชุมชนบ้านโพนสองห้องพิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง โรงเรียนพยัคฆภูมิพิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม สถานีตำรวจภูธรอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย สำนักงานขนส่งสาขาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย สำนักงานขนส่ง สำนักงานประปาส่วนภูมิภาคอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยค
ผลงานของสภานักเรียนที่เป็นเลิศ Best Practice จากการมุ่งมั่นในการทำงาน ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย มีผลงานที่ประสบผลสำเร็จ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย บรรลุคุณธรรมเป้าหมายสามประการคือ
หนึ่งวินัยสองรับผิดชอบสามจิตอาสา
คุณครูมีภาระในการดูแลนักเรียนน้อยลง โรงเรียนเป็นที่รู้จักของสังคม โดยกิจกรรมเหล่านี้จึงทำให้โรงเรียนของเราน่าอยู่ นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งผลให้ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมค่ะ
สภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัยได้ดำเนินตามหลักพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ว่า
การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหากไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสะสมความดี ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับผมเก่งมากลูก อนุบาล